สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่า คนดูใหม่ หรือคนดูที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Tati Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่รายเดือนของเดือนเมษายนนะคะ ทุกราศีเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวอังคารดาวดวงไหนๆที่คุณมีราศีนั้นๆในชาร์ตเกิดของคุณนะคะ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะแล้วก็เราจะนับวันตามแบบตะวันตกนะคะ ไม่ใช่ตามแบบไทย เพราะว่าแบบไทยกับตะวันตกจะนับไม่เหมือนกันดังนั้น เราจะยึดหลักตามตะวันตกเท่านั้น ถ้าคุณไม่ทราบว่าคุณราศีอะไรนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเนาะเราจะเขียนวันเวลาไม่ใช่วันเวลาพูดผิด วันเดือนไว้ทั้งหมดแล้วว่าถ้าคุณเกิดวันนี้เดือนนี้จะเป็นราศีอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะอ่านไพ่แบบตะวันตกด้วยเช่นกัน ก็จะเป็นไพ่ reversal หรือไพ่ที่กลับหัวกลับหางนั่นเอง ดังนั้นไม่มีอะไรผิดปกติใด ๆนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่กดติดตามกันรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูโฆษณาให้เป็นค่าอาหารแมวตัวอ้วนๆของเราด้วย มาเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าเนาะว่า แต่ละราศีของเราในช่วงเดือนเมษาหรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาดูคลิปนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนามีน ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ หรือว่าดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่เป็นราศีมีนในชาร์ตเกิดของคุณนะคะ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้หมดเลย โอเค วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่เช็คพลังงานเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย เราจะมาดูกันก่อนว่าการงานการเงินในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ของคลิปที่แล้วเดือนที่แล้วนะคะ บอกว่าจะได้โชค2ชั้น คราวนี้จะได้อีกกี่ชั้นเนาะลองมาดูสิอ่ะราศีมีน ว้าว8ถ้วย upright นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องจากไปตามกาลเวลาว่างั้น อ้าว แล้วก็ Temperance Reverse นะคะ Four of Wands Upright อู้ดีนะ แล้วก็ Five of Wands Upright นะคะ ให้ระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะ Two of Pentacles Reverse แต่จะเป็นความขัดแย้งที่ดีนะ <laughs> Six of Swords นะคะ Upright นั่นไง บอกแล้วจะเป็นความขัดแย้งที่จะนำมาถึงบทสรุปที่ดี Nine of Swords Reverse นะคะ Seven of Swords Reverse เหมือนกัน แล้วก็ Seven of Wands Reverse ค่ะ ใบสุดท้าย Two of Wands Upright โอเคนะตอนนี้เลยนะจ๊ะ ชาวราศีมีน ไพ่เขาบอกคุณว่าช่วงนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่อย่าไปเสียดายที่จะตัดบางสิ่งบางอย่างทิ้งไป เพราะว่าคุณเกิดความขัดแย้งในหัวสมองคุณมานานแล้ว ระหว่างที่ว่าคุณจะเก็บไว้ดี หรือจะไม่เก็บไว้ดี อันนี้ครอบคลุมไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ อาจจะเป็นอุปนิสัยการทำงานบางสิ่งบางอย่างของคุณที่คุณคิดว่าคุณต้องปรับเปลี่ยน หรือแม้กระทั่งตัวบุคคล และสถานที่สิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ มันนำมาซึ่งความขัดแย้งในใจของคุณแล้วมันทำให้ติดติดขัดขัดในการทำมาหากิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทำเป็นธุรกิจรูปแบบครอบครัว หรือธุรกิจที่เราอาจจะไปเป็นลูกจ้างเขาแต่เขาใช้ แนวทางแบบว่าเหมือนธุรกิจครอบครัว อันนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างนี้เลยเด่นๆ ไพ่บอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นแล้วมันอาจจะมีการปะทะคารมกันเกิดขึ้นระหว่างบุคคลในที่ทำงาน ตัวคุณเองหรือตัวคุณเองกับลูกค้าหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่มันจะเกิดความขัดแย้งแต่จะเป็นความขัดแย้งที่จะนำพาไปสู่ บทสรุป ผลลัพธ์ที่ดีใช้คำว่าบทสรุปไม่ได้นะเพราะว่าแหมการทำงานมันไม่มีที่สิ้นสุดถูกไหมมันจะมีแค่ผลลัพธ์ ดังนั้นแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าที่คุณคาดการไว้ ดังนั้นเลยช่วงนี้ ไพ่แนะนำว่าถ้า คุณไม่อยากไปปะทะคารมกับใคร แต่อยากให้เขาเห็นถึงความชัดเจนของความขัดแย้งนี้ ไพ่แนะนำบอกว่าให้อยู่เฉยๆไม่ต้องพูดเลย อยู่นิ่งๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องสร้างกำแพงมาปกป้องอะไรตัวเองทั้งนั้น แต่แค่ทำตัวเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาว แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งนั้นสิ่งที่คุณคิดว่ามันคือความขัดแย้ง ถ้าเป็นตัวบุคคล บุคคลท่านนั้นเขาจะรู้ด้วยตัวของเขาเองว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัว ระหว่างการทำงานคุณกับเขา การทำธุรกิจต่างๆ เขา คือตัวต้นเหตุนึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ถ้านะย้ำถ้าไม่อยากปะทะคารมกับใคร ให้อยู่นิ่งๆไปดีกว่า แต่ไพ่ค่อนข้างแนะนำไปในทิศทางที่ว่า ให้หยุดความพยายาม ในการปะทะคารมและปรับเปลี่ยนเป็นให้อยู่นิ่งๆน่าจะดีที่สุดอยู่นิ่งๆไปเลยไม่ต้องอื้อต้องหืออย่างที่เขาบอกว่าบางครั้งนะคะโอ้ไม่ใช่บางครั้งสิส่วนใหญ่เลยความเงียบจะช่วยสยบทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราเคยดูสารคดีอันหนึ่งเนาะของชาวรัสเซียซึ่งตอนนี้ก็มีสงครามรัสเซียอยู่ซึ่งไม่น่ารักมากๆอันนี้เราดูมานานมากแล้วตั้งแต่นานมากๆเลยสงครามรัสเซียทหารรัสเซียจับเชลยไปโดยให้อยู่กับความเงียบแล้วพอความเงียบเกิดขึ้นคนที่ถูกทิ้งอยู่ให้อยู่เงียบๆเขาจะเริ่มมีความขัดแย้งในตัวเองแล้วเขาจะเริ่มประมวลผลต่างๆนานาในหัวสมองของเขา ซึ่ง อันนี้เราเอามาเปรียบเทียบกับการทำงานของคุณเพราะอะไรเพราะเราจะบอกว่าบางครั้งการที่คุณพยายามสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งมันไม่ได้ผลหรอกค่ะ แต่สิ่งที่ได้ผลที่สุดก็คือความเงียบ พอเกิดความเงียบปุ๊บมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในหัวสมองเขาแล้วเขาอาจจะไปคิดนั่นคิดนี่คิดอะไรของเขาทั้งคิดได้และคิดไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่ไพ่บอกไอ้ความขัดแย้งที่อยู่ในหัวของใครสักคนหนึ่งตอนเนี้ย มันจะนำพาให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้น ความเงียบของคุณจะช่วยให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าผลเสียเพราะฉะนั้นแล้วไพ่บอกไม่ควรปะทะปล่อยให้เป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในใจแต่ละบุคคลจะดีกว่า ให้เขาไปคิดของเขาเองส่วนตัวคุณเองคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปอย่างสงบสุขโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เหมือนไพ่ใบแรกที่เขาบอกอะไรที่คุณคิดว่ามันไม่ได้ผลแล้วปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ นะอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ปล่อยวางเพราะชาวราศีมีนบางท่านต้องย้ำว่าบางคนนะคะจะมีอุปนิสัยอย่างหนึ่งคือปัญหาจบแล้วแต่ไม่อยากให้ปัญหาหายไปเหมือนกับกอดปัญหาไว้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปปัญหาอยู่กับฉันก่อนไม่ได้ เขาจบแล้วให้เขาจบไปค่ะ move on แล้วก็ไปทำอย่างอื่นเพราะเท่าที่ดูไพ่คุณไม่ได้มีอะไรติดขัดแล้วสิ่งเดียวที่ยังติดขัดอยู่คือการตัดสินใจเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่มันฉีกแนวไปจากเดิมอะไรก็ตามแต่ที่มันพลาดไปหรือมันไม่ได้ผลไพ่แนะนำว่าถ้าทำซ้ำๆเขาเรียกว่าไม่เอาประสบการณ์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ดังนั้นลองปรับเปลี่ยนวิธี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไพ่ออกมาในทิศทางที่ดีมากว่าการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานการเงินค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีขึ้นฉะนั้นเอาอะไรที่เสียๆทิ้งไปเนาะรวมทั้งนิสัยส่วนตัวด้วยนะคะ อ่ะลองดูเพิ่มเติมมีอะไรมาอีก ดึงยากจัง <laughs> King of Swords เป็นการตอกย้ำเลย King of Swords Reverse เหมือน Knight of Swords ที่ Reverse ไพ่บอกว่าช่วงนี้ให้สงบปากสงบคำที่สุด คิดเงียบๆทำอะไรเงียบๆแล้วปล่อยให้ปัญหา มันคิดของมันเอง เพราะปัญหาตรงนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นตัวบุคคลมากกว่าเป็นสิ่งของหรือสถานที่นะคะ ปัญหาตรงนี้คือบุคคลแน่ๆ ดังนั้นถ้าไพ่แนะนำมาแบบนี้ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่น น่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตและคิดเป็นเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้คือไพ่บอก ให้สงบเสงี่ยมเจียมตัว เงียบๆเข้าไว้ อย่าพูดเยอะ อย่าไปชวนใครทะเลาะอย่าปะทะ ให้มันเป็นไปตามนั้น เพราะเดี๋ยวสุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์มันจะดีขึ้นเองนะคะ มีอะไรมาอีก Nine of Cups ว้าว แล้วจากนั้นคุณก็ชิลๆรอเลยค่ะ รอบทสนทนาที่ดีที่จะเกิดขึ้น และเป็นการสนทนาที่ดีต่อใจนะคะ <laughs> ไม่ต้องไปปะทะนะ รออย่างเดียว ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็อันนี้นะคะ Three of Cups มา สุดยอดดีมาก ดังนั้นแล้วถ้าคุณผ่านบททดสอบตรงนี้ไปได้ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นและดีมากๆตามลำดับ พอไพ่ขึ้นมานี่คือใครๆก็จะอยากร่วมงานกับคุณและ งานการก็จะมีเข้ามาให้เลือกมากขึ้นอีกนะ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะดีต่อใจโดยเฉพาะบทสนทนาการสื่อสารต่างๆที่คุณจะได้รับในอนาคตหลังจากที่ ความขัดแย้งต่างๆในตัวบุคคลมันลดลงแล้วนะคะ ลองดูเนาะ โอเค มาดูความรักของชาวราศีมีนบ้างดีกว่า ความสงบจะสยบทุกสิ่งนะจ๊ะมีนจำไว้ลูก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ เลือกคนที่จะคุยด้วย เลือกคนที่จะคุยในที่นี้อาจจะหมายถึงว่า เรื่องงานเรื่องการเนาะอย่าไปหาคุยเรี่ยราดเพราะบางทีไอเดียของเรา อาจจะถูกขโมยได้ค่ะ มาดูความรักของชาวราศีมีนบ้างนะคะ มีอะไรบ้างตอนนี้ที่อัปเดตเนาะ ไพ่ใบแรก The World Reverse ความสัมพันธ์ยังไม่จบนะจ๊ะ และยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใดๆ Justice Upright Now Three of Wands Reverse นะคะ และดูเหมือนจะมีใครคิดถึงคุณระวังเขาจะโผล่มาที่หน้าบ้านนะจ๊ะ ราศีมีน มาแบบไม่ได้นัดหมาย Four of Wands Upright นั่นเลย ประตูหน้าบ้านเนี่ยมากินข้าวด้วย ขอกินข้าวด้วยคนสิอะไรอย่างนี้ แหม หิ้วกับข้าวมาด้วยบอกเขา <laughs> Four of Cups Reverse นะคะ โอเค เราอ่าน 5 ใบแล้วเราค่อยอัปเดตเพิ่ม ตอนนี้เลยนะคะ คนที่เข้ามาส่องราศีมีนรวมทั้งราศีมีนเอง เหมือนที่บอกทุกคลิปเลย พลังงานสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้ ดังนั้นอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ เพราะฉะนั้นไปปรับเปลี่ยนบทบาทตามสถานการณ์ที่คุณพบเจออยู่ในตอนนี้เนาะ พลังงานในวันนี้เลยก็คือนะคะ คู่กรณีของคุณนะ เขายังไม่คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบ ไม่อยากให้มันจบเลย ไม่ได้มีการปฏิเสธใดๆเกิดขึ้น ถ้าไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งแล้ว ต่างคนต่างยุ่งหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอุปสรรคนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่ตรงนี้เลยว่า อ๋อมันยังไม่ได้จบลงนะ ยังไม่ได้ปฏิเสธคุณไป ยังไม่ได้อะไรเลยแค่ ที่ผ่านมาต้องไปจัดการบางสิ่งบางอย่างที่ มันฉุกเฉินกว่าในชีวิตไม่ได้สำคัญกว่านะ แต่เป็นเรื่องฉุกเฉินมากกว่าในชีวิตของเขา ซึ่งบางกรณีอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความต่างๆ บางกรณีอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวของเขา ครอบครัวจะหมายถึงว่าพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นคนที่โสดอยู่เนาะ หรือแม้แต่กระทั่งถ้าคนที่แต่งงานแล้วเพราะไพ่มันขึ้นมาว่า ในบางคนจริงๆที่เป็นราศีมีน คุณอาจจะดีลอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เขามีครอบครัวแล้วก็จดทะเบียนสมรสไปแล้ว ดังนั้นถ้าคุณเป็น อันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นมือที่3ของเขา เขาก็ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลง และอยากจะเก็บคุณไว้ในสถานะมือที่3ต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าตรงนี้มันตรงกับคุณหรือตรงกับคนที่เข้ามาส่องราศีมีนนะคะ คุณต้องเอาไปประเมินดูแล้วล่ะว่าการที่คุณ อยู่แบบนี้มันมีความสุขไหม เพราะเท่าที่ดูถ้าเขามีของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาจะไม่เลิกกัน ดังนั้นแล้วคุณจะเป็นได้เท่านี้เนาะอ่ะเราตัดตรงนี้ออกไปเพราะเราไม่ค่อยชอบเรื่องมือที่3เท่าไหร่ เราตัดตรงนี้ออกไปเอาแค่มีน ไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นโสดอยู่แล้วก็ติดภาระหน้าที่ดูแลครอบครัวพ่อแม่ของเขาทำงานทำการอะไรก็ว่าไปณตรงนี้นะคะ มันยังไม่จบจริงๆ แต่การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้มัน ยกระดับไปกว่านี้ก็ยังไม่เห็น เพียงแต่ว่าคนคนนี้มีความคิดที่ว่าเขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ มันอาจจะดูไม่ค่อยถูกต้องกับคุณสักเท่าไหร่ อาจจะหายไปแล้วก็ไม่ค่อยได้บอกกล่าวอะไรคุณ แล้วอยากจะทำให้มันดีขึ้นโดยการที่อาจจะบอกคุณสักนิดนึงนะว่ามีนะวันนี้เราจะไม่ว่างนะเราจะไปทำนั่นทำนี่อะไรก็ว่าไปตามภาษาของเขานะคะ เพราะเขาไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าถูกเขาปฏิเสธเนาะและในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณปฏิเสธเขาด้วยเช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มเติม Nine of Cups upright นั่นเพราะว่าคุณเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ชีวิตของเขานะคะ Magician Reverse ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจริงนะ ยังจะคงสภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะมีนThe Empress Reverse นะคะ คนคนนี้มีปัญหาเรื่องแม่บอกเลย อ้าวแล้วก็ Queen of Cups มาอีกแล้ว น่าจะมีปัญหาเรื่องแม่ แม่เขา อาจจะยังไม่ได้แม่เขาอาจจะไม่ได้ทำงานแล้วอาจจะเกษียณ ถามว่ามีปัญหาเราไม่อยากใช้ว่าเขาว่าปัญหาเนาะเพราะแม่เขาเนาะ อ่ะ Ace of Coins Ace of Pentacles นะคะอ่ะง่ายๆเลยอย่าใช้คำว่าปัญหาเลยเพราะว่าแม่ใครใครก็รักเป็นเรื่องปกติ คนคนนี้ยังต้องดูแลแม่ คุณแม่เขาคงไม่ได้ทำงานแล้ว แล้วก็อาจจะต้องส่งเสีย ดูแลกันไปหรือถ้าแย่หน่อย คุณแม่อาจจะไม่สบายนะคะ เป็นไปได้แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ให้คุณ แต่โดยรวมๆแล้วอีก แบบหนึ่งก็คือ เขาอยากจะได้คุณไปเป็นแม่ของลูกเขาด้วยก็ได้ แต่บังเอิญเขามองว่าคุณเอง น่าจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่ของใครหรือพ่อของใครในช่วงนี้เพราะว่า ดูเหมือนคุณก็ยังอยากที่จะทำอะไรในชีวิตของคุณให้มันประสบความสำเร็จมากกว่านี้อยู่ แต่สิ่งที่คนคนนี้คาดหวังไว้นะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นสานความสัมพันธ์ หรือสร้างความสัมพันธ์ไปในรูปแบบที่ให้มันเกิดความมั่นคงมากขึ้นกว่านี้ แต่ณตอนนี้คงจะยังไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะปัญหาทีแรกว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งอาจจะมากไปกว่านั้น เพราะว่าหลายคนเข้ามาดูเราไม่สามารถเจาะจงได้เป็นแต่ละบุคคลเนาะ แต่ที่แน่ ๆ เลยที่เขายอมให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปไม่ได้ เพราะว่าคุณคือคนที่เข้ามาเติมบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาให้มันเต็มมากขึ้น ดังนั้นพอมันเต็มมากขึ้นแล้วปุ๊บ นี่เลยความเป็นไปได้อีกหลายๆ คนที่จะต้องเจอคือ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ยืนยาวไปเรื่อยๆ โดยการที่สร้างความมั่นคง และแลดูเหมือนว่าคนคนนี้อยากจะเป็นผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองในที่นี้ก็คืออยากจะมีลูกนั่นเอง ดังนั้นแล้ว ปัญหาอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นไปได้มากว่ามีนไม่อยากมีลูกแล้ว มีนอาจจะอยากใช้ชีวิตแบบว่าสบายๆ ไม่อยากมีพันธะอะไรกับใคร อันนี้ก็เป็นไปได้อีก เพราะว่า ไพ่ในวันนี้นะคะของคุณอ่านไปได้หลากหลายรูปแบบมากๆ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยดีกว่าว่า ถ้าเขาสามารถบอกคุณเป็นข้อความได้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนบ้าง ลองดูสิ มา5ใบ เขาจริงจังเรื่องของคุณกับเขานะคะ ค่อนข้างจริงจังมากๆ แล้วก็เขาบอกว่าบางครั้งนะคะ มันเกิดความรู้สึกที่ว่า ความรู้สึกมันไม่ได้มีมากพอที่จะสานต่อ เดี๋ยวเราค่อยมา clarify ดูว่ามันคืออะไร แล้วก็คุณเป็นคนที่ได้อยู่ใกล้เขามากที่สุด หรืออาจจะเป็นมีนก็ได้นะคะ ที่บอกเขาตรงนี้ว่า ความรู้สึกมันไม่ได้มีมากพอที่จะสานความสัมพันธ์ให้มันไปสูงกว่านี้นะคะ อ่ะแล้วก็บางคนก็จะปวดอยู่เสมอ เจ็บปวดหัวใจอยู่เสมอ แล้วก็ เขาจะไม่หยุดรักคุณค่ะ คุณรู้ไหม ถ้าคุณดีลอยู่กับคนราศีธนูลองไปดูราศีธนูนะคะ เพราะมันมีเซนส์บางสิ่งบางอย่างบอกเราว่า ด้วยความที่ติดเรื่องผู้ปกครองตรงกลางไพ่เลย แล้วไพ่ของราศีธนูขึ้นมาบอกว่าคนรอบๆตัวไม่อยากให้ลงเอยกัน เพราะฉะนั้นลองไปดูราศีธนูถ้าคุณดีลคนราศีธนูอยู่นะ แต่ถ้าไม่ได้ดีลแต่ว่าคิดว่าเขาน่าจะมีราศีธนูในชาติเกิดส่วนอื่นๆ คุณก็สามารถไปดูได้เพราะว่าไพ่ออกมาไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า ติดอยู่กับตัวบุคคลบุคคลหนึ่ง แต่ไม่ใช่ภรรยาหรืออะไรนะ หลักๆ เลยไม่น่าจะใช่ภรรยาหรือสามี น่าจะเป็นผู้ปกครองมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว อย่างที่บอกพ่อแม่ใครใครก็รัก เราจะไม่พาดพิงถึงพ่อแม่ใครเนาะ แต่ถ้ามันเป็นปัญหาของคุณกับเขา อันนี้คุณกับเขาต้องไปลองประเมินดูนะคะว่า จะใช้เวลาร่วมกันสานต่อความสัมพันธ์หรือทำให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ลองดู อ่ะ แล้วเรามา clarify ตรงนี้ดีกว่าว่ามันคืออะไร มันน่าสงสัยว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้เพราะว่าความรู้สึกมันเยอะไม่พอ Seven of Swords ก็คือมีใครบางคนที่สวมหน้ากากหากัน โดยการที่ไม่ยอมแสดงความรู้สึกทั้งหมดที่มี เกรงว่าจะเป็นชาวราศีมีนนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนธาตุน้ำ คนธาตุน้ำไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่ <laughs> มักจะเก็บเก็บไว้ ไม่ได้ว่ากลัวว่ามีอีโก้อะไรนะ แต่เป็นธรรมชาติของคนราศีมีน พิจิก กรกฎ เป็นอย่างนี้เองโดยธรรมชาติ ไม่เกี่ยวกับอีโก้เลย แต่มันเป็นบุคลิกภาพโดยรวมของเขา ที่เขาจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกดังนั้น มันเลยอาจจะทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคิดว่า ตัวคุณเองไม่ได้มีความรู้สึกมากพอที่จะไปต่อกับเขานะคะเขาอาจจะเข้าใจผิดก็เป็นได้เนาะ เพราะฉะนั้น ลองฟังแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ เผื่อความรักมันจะดีขึ้นเนาะ โอเค ชาวราศีมีน เดือนที่แล้วยอดวิวเยอะมาก 5-6 หมื่น เพราะฉะนั้นเดือนนี้ขออีกสักหน่อยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วรักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกัน support แมวอ้วนโดยการดูโฆษณาให้แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย